กินกับผัก แซ่บ
อยากกินผักอ่ะ
อืม
อื
อืม
ม อืม
อร่อยไหม
อ่ะ
คนน้ำด้วย อืมเอ้า อืมอร่อยเลย
กินทูแบบนี้เหมือนแม่เลยอ่ะ ถูแล้วก็กิน
อืม เหรอ
อ๋อ
ไม่อะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมชื่อ
เด็กชาย
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายจิรามี่
จิรมิตใช่
ไซเซมา
ทุกจะไปกินอะไรครับ ไปกินข้าวกับพ่อเหรอครับ
ใช่กินมะม่วง
เอ้ากินมะม่วงเหรอ
ครับ
นี่
อยากกินตานี้
มันคืออะไรอ่ะ
อยากกินตานี้
ซาโท ซาโทกินข้าวอิ่มแล้วครับอยากกินผักม่วงเห็นพ่อถ่ายคลิป เลือกเลยเอามันดีใส่หน้าทู่เหรอ
อืม
<laughs> โอ้ยพ่อขอโทษครับ
อืมแมวมันมาแล้วค่ะขึ้น
เพราะมันไม่กัดหรอกไม่กัดหรอก
มันมาแล้วว่า
ไม่กัดหรอกอะ
มา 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 มา
โทรมาถ่ายคลิปครับเดี๋ยว
ใช่
วันนี้พ่อกินข้าวกับอะไรเห็นไหมเนี่ยทุกกินทุกกินไปแล้วใช่ไหม
เราอยากชอบน้ำนี้
ครับมันคือลาบอะไรเนี่ย
ลาบหมู
หืใช่เหรอ
หนูกินได้ไหมนี่
ทุกกินแล้วไงกับปู่ไงนั่งลงเร็ว
หนูกินได้ไหมนี่
กินได้ทุกกินแล้วไง
กิน
กินอีกเหรอ นั่งลง
ไม่
นั่งเลยพ่อป้อน
ไม่อยากกินมะเขือ
ฮะ
อยากกินมะเขือ
ครับครับเดี๋ยวเอาน้ำสดให้นะ นี่ไง
ไม่เอา ไม่เอาอยากกินมะม่วง
โอ้ ผู้ย่าทำให้อยู่
ไม่
หมักวนครับ
เพราะมันกระเด็นใส่นี่
ใช่
กินน้ำมันดีกว่า
เฮ้ยมะเขือ
กินมะม่วงกับย่าปะ ไปย่าปานมะม่วงให้กิน
อืม อันนี้เจ้าบวง เจ้าบวงผู้ใดนี่แม่ เจ้าบวงตำเอง
เด็ก
ได้ลาบ
ไส้กรอก
กินกับผัก แซ่บ แล้วพ่อกินผักไหม อร่อยอร่อย
จะกินผักอ่ะ
อืม
อืม หืม
อร่อยไหม
อ่ะ
คนน้ำด้วย อืมเอ้า อืมอร่อยเลยกินผักด้วย สาธุชอบกินผักใช่ไหมครับ
ครับ
อร่อยไหม มาแล้วนี่ไงของทูนะ ทูกินเองนะ จิ้มเองนะ จิ้มเองนะครับ
ครับ
อ้าวจิ้มซิ ซื้อน้ำแกง น้ำแกงสิฮอดหัวได้หน่อย
แกงหวดหัวแล้วจังหน่อยนะ มาไปกินข้าวห้องมากระย่างมาลูกมา อันนี้กินนี่ก็มา
อืมอร่อยไหม
ครับ
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนั้นกินไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้
ทูแบบนี้เหมือนแม่เลยอ่ะ ถูแล้วก็กิน
อืม เหรอ
อ๋อ
ไม่อะไร หึ ไม่อะไร
เด็กแม่ลินด้า
หรอ ไม่ได้ชอบทำแบบนั้นหรอครับ
ครับ
ทำแบบไหนนะ
ไม่ไม่
หึ
เอา
อืม
เอา
นี่ไง
แม่ลินด้าทำแบบนี้
ไม่
แม่ทำแบบนี้
เหรอถูถูแบบนี้เหรอ
ใช่
แล้วค่อยกินเหรอ ทำไมล่ะ หึ ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ
ดูแบบนี้
ทุกวันแม่ รอ อุ้ยนี่ไงตรงนี้ไงอันนี้ ทุกวันแม่ตรงไหนครับ
แบบนี้
เนาะ
ใช่ ถูแล้วก็กินอร่อยอร่อยหวานหวาน
ก็ครับ
ใช่ครับ
อืมกินเอาข้าวไหม มันคือผักไง
เหรอ
ระวังหัวนะว่ากินข้าว
พ่อผักอยากกินอ่ะ
ผักอะไรครับ
ผักอันนี้
โอ้ตัวกินมะม่วงเลยว่ะ กินมะม่วงกับผักกันไม่เข้ากันนะ
แม่ถูแบบนี้ไง
อ่า แม่ทำแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ อืม
ทำให้เป็นอะไร
อื
หึ
ม
ทำให้มันอร่อยเหรอ
ใช่
อร่อยตรงไหนอ่ะ
จิ้มจิ้มแบบนี้
อ๋อแม่เอาชอบเอาไปเช็ดถูๆอยู่จิ้มจิ้มมันนั่นเหรอ
ใช่
แม่เล่นด้านนี่เนาะ อร่อยไหมครับ <laughs> พาทุกกี่ขวบแล้ว หึ
กล่องแล้ว
พาทุกอายุกี่ขวบแล้ว
กล่องแล้ว
กล่องแล้ว มีแฟนแล้วยัง หึ มีแฟนแล้วยัง
แล้ว
มีแล้ว มีแฟนกี่คน
อืม
หึ พาทุกมีแฟนกี่คน
อืม
หึ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
หลายคนเลยเหรอ
อืมอืม
กี่กี่คน
อืม อืมอืมอืม
อืมเอาไปเดียว เห็นไหมยัง เห็นไหมยัง หืม
เขาอยากช้อนตะแกรงอ่ะ
เอาให้แล้วทุกเข้าไปเรียนในห้องนะ
ครับ
ไป <laughs> ลูกชายมากวนครับลูกชาย เห็นได้คลิปบ่ได้ เห็นได้คลิปแม่ก็ มานั่งน้ำรถครับ อาหารปลาพี่น้องมื้อนี้ ลาบเป็ด เบิ่งเอาเด้อ แซ่บบ่แซ่บเข้าจนเบิดติ๊บเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดปั้นนี่ก็สิ ไปนอนแล้วได้บ่า ขั้นบ่ไปนอนเนี่ย ซี่หนึ่งเขาใหม่ครับ อืม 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 ผักหอมเก็บจากหลังบ้านนี่แหละ สดแซ่บครับ มะเขือสดๆนี่เก็บจากหลังบ้านด้วยกันนี่ครับ อาบน้ำแล้วทาแป้งเย็นมากินข้าว ครับ รู้เครื่องนึง กินก็บักม่วง อืม อืมแซ่บครับ ไม่ใช่ก่อนน้องสาธุ ไว้นี่ครับ อยากกินเขากับบักม่วงกับเป็นพี่น้อง ยำนี้ยำบักม่วงนะครับ กินของหวาน เสียง ยังมานอน ครับสำหรับก็ฝากไว้น้อง กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สาราครับวันนี้มา เจอรอบค่ำๆไปน้องก่อนจะนอนอาบน้ำแล้วมากินข้าวครับ เมนูวันบ้านกิน ต้มปลาด้วยบักม่วงครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม